พระชัยมงคลคู่บ้าน ศาลปู่ด้วงย่าดีคู่เมือง อันนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความศรัทธา ทั้งในพุทธศาสนา และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในพื้นที่ ส่วนลือเรื่องเขื่อนลำปะเทา ก็ตอกย้ำความสำคัญของแหล่งน้ำที่เป็นหัวใจหลัก ทั้งในแง่วิถีชีวิตและก็การเกษตรเลยครับ
เข้าใจภาพรวมของแก้งครอมากขึ้นแล้วค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ ความเชื่อ ความผูกพันกับธรรมชาติ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอย คือการปักหมุดสถานที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากสายศรัทธาก่อนเลย ที่ไหนคือไฮไลท์คะ
ถ้าพูดถึงด้านศาสนาด้านศรัทธา จุดหมายสำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้น วัดพระธาตุชัยภูมิครับ หรือชื่อเต็มคือ พระมหาธาตุเจดีย์สิริชัยภูมิ อันนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดเลยนะครับ องค์พระธาตุสีทองอร่าม ตั้งเด่นเป็นสง่ามองเห็นได้แต่ไกลเลย
ความพิเศษของที่นี่ที่ข้อมูลเราได้มาเน้นย้ำคือ ทัศนียภาพแห่งสวรรค์ใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
ถูกต้องครับ ด้วยความที่วัดตั้งอยู่บนเนินเขาสูงนะครับทำให้จากบริเวณองค์พระธาตุเราสามารถมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศาเลย เป็นภาพทุ่งนา ป่าไม้ แล้วก็ลำน้ำปะเทาทอดยาวอยู่เบื้องหลัง โดยเฉพาะช่วงเช้าตรู่ที่มีสายหมอกบางๆ หรือช่วงเย็นที่แสงอาทิตย์กำลังอ่อนลง บรรยากาศจะแบบงดงาม สงบ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากจริง ๆ ครับ การได้ไปกราบไหว้พระชัยมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมือง แล้วลองหาเวลาสงบนิ่ง ๆ นั่งสมาธิชมวิวไปด้วยเนี่ย น่าจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมาก ๆ ครับ
ฟังและเห็นภาพเลยค่ะ เป็นทั้งความงามทางสายตา แล้วก็ความรู้สึกทางใจเลยนะคะ ส่วนใครที่แบบแสวงหาความสงบแบบลึกซึ้ง อยากปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรม มีที่ไหนแนะนำบ้างคะ
ถ้าแบบนั้นต้องไปที่วัดป่าสุคะโตครับ